อุ้ย สู้อย่างนี้ไม่ได้คุณผู้ชมหลบก่อนหลบก่อน นั่นแหละ สวัสดีฮะพบกับยัสกาเล็ตวาอีกครั้งนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Overwatch กันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยจะมาเล่นตัว Widowmaker แล้วซึ่งไม่ได้เล่นนานมากๆ แล้วก็อยากจะเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะว่าฝีมือยะจะเป็นยังไงบ้าง จะตกหรือว่าจะดีขึ้นนะคุณผู้ชมอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าในเกมเนาะไปกันเลยในโหมด Quick Play Let's go
Okay.
Welcome to Oasis.
มาฮะคุณผู้ชมเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะในด่าน Oasis เนาะไม่รู้จะเหมาะกับตัว Widowmaker หรือเปล่า เพราะว่า ทั้งสองฝ่ายเป็นฝ่าย Attack หมดเลยไงตายแล้ว มาดูกันคุณผู้ชมว่าจะแป๊กหรือเปล่าโอ๊ย พูดติดๆขัดๆตลอดเวลานะคุณผู้ชมไม่รู้เป็นไรเนี่ยสงสัยต้องแบบหัดใจเย็นแล้วแบบพูดช้าๆบ้างนะโอเคอ่ะใครนั่นน่ะ ใครจะพูดไม่เอ่ย มีคนไมค์กระตุกนะคุณผู้ชม <laughs> อะไรก็ไม่รู้เหมือนมีจะคนจะพูดอ่ะจะแบบ ก็ไม่พูดอะไรอย่างงี้มาดูกันว่าจะแป๊กหรือเปล่าเอาตรงๆนะ Widowmaker อ่ะสำหรับตัวยะนะค่าได้สัก10 คนก็บุญกลาหัวมากแล้วอ่ะ <laughs> เพราะว่ายะไม่ถนัดความแม่นอะไรมากมายนะคุณผู้ชมก็พอแบบ เล่นๆได้อ่ะคือไม่ได้เก่งแบบต้องกราบอะไรอย่างงี้เนาะ ที่จริงก็อยากเก่งจนต้องกราบเหมือนกันนะแต่แบบมันทำไม่ได้ไงมันเล่นยากอ่ะ ต้องแบบคนที่แบบ มีสมาธิสูงมากๆถึงจะเล่นตัวนี้ได้อ่ะแล้วเก่งๆนะ ต้องยอม เจอคนที่แบบเล่น Widowmaker เก่งๆเนี่ยต้องยอมนะทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
Hello.
ปะ อุ้ยนี่ skin เกนจิใหม่ปะ มีความเก๋ความชิคอยู่เนาะ นี่เราก็ใส่ skin ออก ตอน นั้นเนาะอีเวนต์ Uprising นะคุณผู้ชมยาว่าก็สวยดีนะ ดูอวบๆดิ มาดวลกันอุ้ย มันเกือบตายแล้วคุณผู้ชมอีกนิดเดียวเองอะ อยู่ไหน เดี๋ยวเรากระเด้งไปดูมันบ้าง กระเด้งหน่อยไหมกระเด้งหน่อยไหม เป็นไง เฮ้ย หลบ เฮ้ย สู้อย่างนี้ไม่ได้คุณผู้ชมหลบก่อนหลบก่อน นั่นแหละโหยมันไล่ล่ามาก โอ้ยขนลุกมีความขนลุกเบาๆ ฟังมันยึดอยู่เหรอ สับปาดไปตั้งหลายคนแล้วนะเนี่ย มา อุ้ย ไม่โดน อีเกนจิอีเกนจิ เฮ้ย เต็มหัวเลยเว้ย แต่ก็มันอยู่นะคุณผู้ชมก็ได้อยู่นะมีความบู๊อยู่ ได้ จะ10ตัวนี้ก็เป็นแบบเป็นบุญเราอะ แต่ทีมเรายังยึดไม่ได้เลยคุณผู้ชมโอเคยึดได้ละ มา ทีมเรามีแท้ง2นะคุณผู้ชม support 1ก็ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็ แต่ฝ่ายหนึ่งไม่มีแท้งไม่มีแท้งว่ะก็ เฮ้ยเกือบโดน
We need to defend the objective.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ยิงไม่โดนอ่ะโอ๊ย ลบก่อนเร็ว โอเค
I needed that.
ต้องหาที่ก่อนคุณผู้ชม โอเค
No one can hide from my sight.
ผมมายึดได้แล้วเหรอ มายังแม็กคี โอ้หัวกลับมา
Mother knows best.
หลบก่อนหลบก่อนคุณผู้ชม มุมไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนกันหมดเนี่ย เกนจิอยู่ไหนวะ ที่มันยิงเราคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ ต้องหาก่อน
We need to defend the objective.
โอ้ยใส่หูฟังสลับข้างหรือเปล่าเนี่ย ใส่ถูกอยู่แต่ได้ยินเสียงตัวลูซิโอแต่หาไม่เจออะ
Administered.
อยู่ไหนลูกโผล่หัวออกมา อุ้ยไม่ทันเห็นมันน่ะ โอ้ยถ้าแบบถ้าเห็นก่อนนะ คือเพื่อนเรารอดหลายคนแล้วล่ะเมื่อกี้มันน่าจะฆ่าได้สัก2ตัวปะ เสียดายอ่ะไม่ทันเห็นมันน่ะว่าแต่ก้มดูลูซิโอเนาะ
Let's try that again.
ก็จะฆ่าใส่ฮิวมันก่อนไง support อะไรอย่างนี้ ตายแล้วตายละมีความสูสีดูดีอยู่ โอเคมา ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม ยิงไป มีหอยมาไหน อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะคุณผู้ชม ขออนุญาตเงียบแป๊บนึง อุ้ย หลบก่อนหลบก่อน อยู่ไหนอยู่ไหน ตายละมันรู้เราว่าเราอยู่ตรงเนี้ย อุ้ย ฮึบ หลบมาหลบมา อีหอย เสียวมากเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ไม่กล้ายิงอ่ะกลัวแบบมันสะท้อนกลับ ขึ้น มา เริ่มมาละเริ่มมาละ ฟาร่าเนี่ยตัวปวดเลย นั่นแหละ โอเค นี่หิวมาก
Ça pique, n'est-ce pas?
มีตัวอยู่แถวนี้ โอเคตายไปละ
No one can hide from my sight.
โอเค ต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อน กลับมากลับมาปึ้ง
Oh, did that
ได้อยู่ได้อยู่
I'm
มือสั่นมากมือสั่นมาก เพิ่งโผล่ไปเพิ่งโผล่ไปโอเค12ตัวนะคุณผู้ชมในแบบแมตช์แรกเนาะ หัวใจแบบตะปุ่มตะป่ำมากมีความต่างๆอยู่ แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่แต่ตรงช่วงกลางๆเมื่อกี้ดูเหมือนจะแบบอยากจะแป๊กหลายรอบอยู่นะ ต้องแบบต้องมีความอดทนนะคุณผู้ชมเล่นตัวนี้ต้องมีสมาธิยะอาจจะไม่ค่อยได้พูดมากนะแต่แบบ ก็น่าจะสนุกกัน <laughs> เพราะว่ายะแบบต้องมีสมาธิคุณผู้ชมแล้วก็เมาส์แบบเลื่อนยากมากด้วยเพราะว่าเป็นเมาส์ wireless เนาะแล้วเหมือนถ่านจะหมดนะ
I'm ready to
ใครจะแบบว่าบริจาคเงินมาค่าแบบถ่านเมาส์ wireless ก็ได้นะ <laughs> จริงๆเพราะว่าลืมซื้อนะไม่ได้หรอกมีตังค์อยู่แต่แบบลืมซื้อไงหลายรอบแล้วเนี่ย ต่างๆละ มา เราต้องหาตำแหน่งที่แบบว่าต่างๆนะคุณผู้ชมที่แบบว่าพวกมันจะต่างๆกัน <laughs> บางคนก็งงนะคุณผู้ชมว่าต่างๆมันคืออะไร เราตัวอะไรมาคิดว่าฉันยิงแกไม่ได้เหรอฮะ เดี๋ยวเซอร์หาเรื่อง นั่นแหละ ไม่โดนว่ะปึ้ง นี่มันเกือบตาย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้โห ไล่ล่าไล่ล่า โอ้ยมันเหมือนแบบไม่ยอมไม่ง่ายแล้วคุณผู้ชม ทีมเราก็ไม่ค่อยเข้ากันเลยอ่ะ ตายละเราอุตส่าห์แบบ ล่อมันมาทางนี้เนาะ
Now, where were we?
มา ต่อ เลเซอร์เหรอมึง โผล่หัวมาโผล่หัวมา แน่จริงอย่าวาร์ปแน่จริงอย่าวาร์ป เข้าก่อนไหมเข้าก่อนไหมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะแบบ ไม่ไหว ขึ้น ตรงนี้น่าจะได้ เฮ้ยอย่าเพิ่งขอมาเด้อ มีคนขอปาติยามานะคุณผู้ชมแต่แบบ แป๊บนึงนะ มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
Damn.
โอ้ย โอ้โหมันยิงแม่นกว่า ตายละ รอบนี้ยังฆ่าไม่ได้สักตัวปะฆ่าได้ตัวเดียวอยู่เลยน่าเกลียดมาก ต้องสู้ต้องสู้
Now, where were we?
ต่อนะคุณผู้ชมถึงแบบเราจะแบบ ฆ่าได้น้อยในรอบนี้ก็ต้องแบบต้องสู้อ่ะ ฝั่งมันก็ป่วนมากอ่ะเอาตรงๆ ขึ้น ข้างบนดีกว่า วางพิษไป อันตีหน่อยไหมล่ะ
Hide from my sight.
อันตีไว้คุณผู้ชม โอเค ไม่มีใครเข้าเลยเหรอโอเคเข้าละ เราไปยืนข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นมุมที่แบบทุกคนไม่ค่อยสังเกตนะคุณผู้ชมเราน่าจะฆ่าได้หลายตัวอยู่ โอเค มา มันเห็นแล้วละ ไม่เห็นยาละเอาตรงนะ อยู่แถวนี้แหละคุณผู้ชมกลัวมาก เพื่อนเราไปไหนกันหมดโอ้ย ขึ้น
Damn.
อยู่ไหนอยู่ไหน มันแม่นกว่าอย่า มา โอเคเราเฝ้าฐานให้ โอ้ยเพื่อนเราบุกกันมากเลยอ่ะ ช่วยไหมช่วยไหม อยากฆ่าอีเทเซอร์อ่ะแต่มันเร็วมากคุณผู้ชม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Okay.
<laughs> ยิงสุ่มๆก็โดน มา ไหน ฮึบโอเค โอเค ยิงนี้ไปก่อนไหม มา เฮ้ย เมื่อกี้โดนมันแล้วคุณผู้ชมแต่ว่ายะโดนยิงตรงแบบประมาณช่วงเอวมันอะแต่มันยิงหัวยะเต็มๆเลย มันเอา Widowmaker เหมือนกันเหรอ แกคิดว่าแกจะเก่ง ฉันงั้นเหรอ
Here I am.
มึงอาจ ราคาที่18ตัวอยู่เลยคุณผู้ชมเป็นเหรียญแบบเหรียญทองแดงโง่ๆด้วยอะ เราต้องได้เหรียญประมาณเหรียญเงินสิ ใครมา วิ่ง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  ตายหมด
My gift to you. No one can hide from my sight.
โอเค ขึ้นไป โอ้ยขึ้นผิด โอ้ย วุ่นวายมากคุณผู้ชมผมมันอยู่กันเพียบพร้อมเชีย มาครบทั้ง6คนเลยมั้งเมื่อกี้
Is ready to be unleashed.
ยังไง ตอนนี้เท่ากันแล้วคุณผู้ชม
Here I am.
ยึดได้เท่ากันเลยอะเราต้องรีบเข้านั่นแหละ ต้องสู้ต้องสู้ โอ้ยวิ่งช้ามากเลย Widowmaker ลูก ลุ้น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  ฮึบ มาอีหอยมาดวลกัน เออ ยื้อได้สักนิดนึงนะคุณผู้ชม เฮ้ย วีหนึ่งเท่าแล้วคุณผู้ชมตื่นเต้นเวอร์ แต่รอบที่สองเราฆ่าไม่ค่อยได้เลยนะ ดูสิ มาดูกันผู้ชมรอบสุดท้ายแล้วแบบ เป็นแมตช์สุดท้ายว่าเราจะได้หรือเปล่าชนะหรือเปล่าเนี่ยตื่นเต้นมากเลยหัวใจแบบตะปุ้มตะป่ำตะปุ๊บตะปิ๊บมาก ฆ่าได้18ตัวนะ รอบแรกจะฆ่าได้12ตัวแปลว่ารอบนี้ฆ่าได้น้อยมากประมาณ6ตัวเนาะรอบเมื่อกี้รอบที่แล้วอะ ถือว่าแบบไม่ไหวนะถือว่าขนลุกอยู่นะขนขาลุกเลยคุณผู้ชมอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมให้เราชนะง่ายๆอ่ะ ต่างๆมาก เราต้องสู้นะคุณผู้ชม อยากจะดูเล่นกากนะคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะเพราะว่า ไม่ได้จับตัว Widowmaker นานมากเลยนี่คือมาถึงก็จับเลย เล่นเลยอ่ะ อ่ะมาดูกันและอย่างด่านเนี้ยเล่นตัว Widowmaker ยากนะเพราะว่า มันเป็นด่านที่ทุกคนน่ะมารวมกันอยู่ตรงกลางใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะเห็นหมดว่า Widowmaker อยู่ตรงไหน ฉันแม่นกว่า เลิศ อุ้ยกับตาย ยิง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 โล่มัน อุ้ยกับตายขอเลือดหน่อย เลือดอยู่ไหนหมด โอเคคุณผู้ชมหาทางก่อนหาที่ก่อน โอเคมีเลือดอยู่ ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม
Much better.
เออ ไปแล้วฉันได้ยินเสียงแกชัดเจน
Adieu.
มาลงมาข้างล่างเลยดีกว่า
Oh, did that sting?
หาที่ดีๆก่อนคุณผู้ชมหาที่แบบว่าเราจะกระโดดหลบได้อะ เอาวางไว้ ยิงยิงยิง เข้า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 
No one can hide from my sight.
ขึ้น ขึ้นขึ้น หาที่อยู่ที่มันแบบพอจะเป็นไปได้นะคุณผู้ชมที่จะแบบฆ่าคนได้ เฮ้ย ยิงสวนยิงสวนโอ้โหตายเลย โอ้ย my gosh คือแบบต่างๆแล้วทำไมนี่ไม่เดิน เดินสิลูก ตายแล้วคุณผู้ชม ปะ
Here I am.
ต้องสู้ต้องสู้ ตายแล้วจะแพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย ยังไงยังไง มันยังไงอยู่มันยังไงอยู่ อ่ะมาไประเบิดคงระเบิดควัน เผื่อใครเดินโง่ๆมาโดนนะคุณผู้ชม
La veuve.
เกือบโดน <laughs> หล่นเป็นไงล่ะหนู ให้เก๋ๆนะคะ ขอโทษด้วยวิทีมเราออกไปหนึ่งคนว่ะหมีนางนั่นมันเน็ตหลุดอ่ะ
This objective is mine.
หนังนี่ มา โอ้ยคุณผู้ชมตายแน่นอนเลย โอ้ยอีลิงเนี่ยแบบ สู้มันไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมเลือดมันเยอะด้วยแถมแบบว่า กระโดดตามเราได้อะ23 คนละ โอ้ยใจเย็นยะมีสมาธินะลูก
Here I am.
เธอต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ เธอต้องเป็นมือหนึ่งให้ได้ของ sniper อยากได้ play the game อะ ตรงๆอยากได้ play the game Widowmaker จัง โหมันประสานกินอะไรขนาดนั้นเนี่ย แบบ ประสานกันมากเลย โอ้ยพวกมันมี sniper เหมือนกันเหรอ
I am taking the objective.
อย่าจะตายแล้วคุณผู้ชมอย่าจะตายแล้วขอหลบก่อน
Shall never down.
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน มา โดนไหมมาโดนไหม โอเค โอ้ย
I needed that.
ขึ้น ไม่ถึงไม่ถึง <laughs> ไม่กล้าขึ้นเหมือนกันน่ะ เปิดก่อนเปิดก่อน
Hide my sight.
นั่นแหละ สู้เขาลูก เฮ้ย มันจะฆ่าเราก่อนเลยอะ มุนมากคุณผู้ชมโอ้ยตาย มุนมากเลยตอนนี้ เหมือนจะแพ้ เพื่อนสู้ๆลูก อย่ายอมอย่ายอม อย่ายอม อย่ายอมง่ายๆเพื่อนเราก็สู้สุดขาดใจเหมือนกันคุณผู้ชม เอ๋ย
Now you have my attention.
ได้อยู่ไหม ได้อยู่ไหม สู้เถอะคอยได้เราพยายามกันมากพอเนี่ยมากเกินด้วย <laughs> มากแล้ว ขึ้น จะดวลกับฉันเหรอฮะจะดวลกับฉันเหรอ
Caught in my
โอเคยึดได้คืนนะคุณผู้ชม อยากได้เลือดมากเลยตอนนี้เดี๋ยวไปเก็บเลือดข้างล่างก่อนเนาะเดินเดินเดินอีลูกจ้ำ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  ไม่มีเวลาไม่มีเวลา โอเค เป็น Widowmaker ที่ต้องแบบเดินเก็บยาเองนะคุณผู้ชมเพราะว่าทีมเราไม่มีสาย support เลย ตายแล้ว ยิงปะ สู้แล้วนะโอริตะ โอ้โหอยู่ข้างหลัง ตายแล้ว แต่ทีมเราก็ไม่ยอมนะ ทีมเราก็เก่งกันอยู่ โอ้ยขนลุก โอ้ยตายตายตายลืมเดิน
Rendez-vous avec la mort.
พาเร็ว เฮ้ยเข้าก่อนนั่นแหละ ต้องยื้อถึงที่สุดคุณผู้ชม ถึงจะแพ้ไงก็ต้องแบบสู้อ่ะเอาตรงๆนะ จริงๆโอ้ยขนลุกขนลุกถึงความสู้ <laughs> ขนลุกสู้มาก มีความสู้กันแล้วแบบขนลุกมากอ่ะ ฆ่ามัน ปาไปก่อน เผื่อมีใครเดินมา โอ้ยยึดไปยึดมามากคุณผู้ชมอุ๊ยเนี่ยตอนนี้ขนแขนขนขายาลุกมากอะเอาตรงนะ คือมันลุ้นอะ ลุ้นเวอร์ ลุ้นยิ่งกว่าเกรดออกเอาตรงๆ นี่ก็เวอร์ไป <laughs> ยิงมัน นางโอลิสะนางนี่ ทำลายเกาะก่อนคุณผู้ชม
Ça pique, n'est-ce pas?
โอเค หลบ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  เปิด ไว้เปิดไว้
No one can hide from my sight.
มือสั่นมากตอนนี้ โอเค 97 ละ เอ้ย นั่นแหละ มันจะเข้ามาฆ่าเราคุณผู้ชมแต่ไม่ทันนะหนู บาย ฮัลโหล เอาไม่ทัน <laughs> เกลียดหรือถ้ายืนเราซะก่อน มีความแบบเซ็กซี่เบาๆเนาะ อันนี้ใครได้ไปล่ะ น่าจะเป็นเพื่อนเรานะคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิด แล้วขนลุกอ่ะ คือแบบเกมมันนานมากนะคุณผู้ชม ขนลุกเวอร์อ่ะ โอ้ถือว่าก็พอได้อยู่นะค่าได้29ตัวเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากสำหรับทีมในครั้งนี้นะคุณผู้ชม เพราะว่าเพื่อนเราฆ่าได้เยอะกว่าเรามากๆเลยเนี่ย เราได้แค่เหรียญแบบทองแดงอ่ะ คิดดูดิ ต้องไปฝึกแบบ ฝึกปรือวิชามากกว่านี้นะคุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมถ้าชอบยะนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ยะด้วยเนาะ แล้วก็ฝากกดถูกใจเพจให้ยะด้วย เวลามีข่าวสารอะไรจะได้แจ้งภายในเพจไว้เนาะ โอเคฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย